ครับวันนี้เราอยู่กันที่งานเกษตรกำแพงแสนนะครับ อยู่ที่ร้านกาแฟเครือข่ายชุมชนคนเมืองกาญจน์นะครับ วันนี้เราจะทำเป็นเมนูอเมริกาโน่ตาลโตนด กาแฟเนี่ยจะเราจะใช้เป็นวัตถุดิบเป็นโรบัสต้านะครับคั่วเข้ม
ค่ะ
จากชายแดนภาคตะวันตกของจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ในพื้นที่ทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ กาญจนบุรี อ่าเราใช้เป็นโรบัสต้าคั่วเข้มนะครับ เราก็จะใช้วิธีการ drip
ทำไมต้องเป็นโรบัสต้าคะ
อ่าทำไมต้องเป็นโรบัสต้า เพราะว่าพื้นที่ระดับความสูงของน้ำทะเลจังหวัดกาญจนบุรี เป็นพื้นที่ที่ปลูกคุณภาพโรบัสต้าโอเคที่สุดนะครับ ที่สำคัญคือมีชาติพันธุ์กะเหรี่ยงที่อยู่ชายขอบชายแดนภาคตะวันตก
อ๋อ
เป็นพื้นที่เป็นคนที่เขาปลูกกาแฟ เราก็จะช่วยส่งเสริมแล้วก็นำผลผลิตลงมานะครับ
อ๋อค่ะ
โดยที่มารวมกับ
หอม
นี่ความหอมความเข้ม
หอมเลยนะคะ น้องก็ใช้ดริป
โดยที่มารวมกับ น้ำตาล
อันนี้น้ำตาลโตนดนะคะ
น้ำตาลสดน้ำช่อดอกตาลโตนด
น้ำช่อดอกตาลโตนด
ใช่ครับก็จะเป็นได้จากชุมชนบ้านหนองขาวผ้าขาวม้าร้อยสีกาญจนบุรีเช่นเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ ที่น้องคาดอยู่เนี่ยนะผ้าขาวม้า
ใช่ครับผม เนี่ยเป็นผ้าขาวม้าแบบนี้เลยครับ
อ๋อ
อ่า
ดีจังเลยค่ะ
จากนั้น เราก็เอ่อวัด กรรมวิธีเนี่ยกว่าจะได้น้ำตาลโตนดเนี่ยก็จะมีชุมชนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเอากระบอกไม้ไผ่ขึ้นไม้พะองแขวนขึ้นไปบนต้นตาลโดยใส่ไม้พยอมลงไปด้วยเพื่อให้ยืดอายุน้ำตาลให้มันเสียช้าลง
อ๋อ อ๋อ เหรอคะ
จากนั้นก็ลงมาแล้วก็มาต้มในกระทะซึ่งเป็นการพาสเจอร์ไรซ์หนึ่งรอบ
อืม อื
นะครับอ่าจากนั้นเราก็ได้น้ำตาลสดจากช่อตาลโตนดมาแล้วนะครับ
ม อ๋อ มันจะได้ได้คงอายุอยู่นาน
ใช่แต่ว่ามันก็ต้องเข้ามาส่วนกรรมวิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือการนึ่งหรือว่าการพาสเจอร์ไรซ์ขวด
ๆ อ๋อ
เราต้มแล้วเราพาสเจอร์ไรซ์ขวดแล้วทีนี้มันก็จะอยู่ได้หลายวันโดยที่ไม่ใส่วัตถุกันเสีย
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
ความสีเปลี่ยนความขุ่นความเข้มของสีน้ำช่อดอกตาลโตนดเป็น ธรรมชาติโดยตรง ไม่มีผลต่อสุขภาพความเข้มความสีเปลี่ยนนะครับไม่ใส่วัตถุกันเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับมารวมกับนี่เลย
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ตัวนี้ครับอ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นโรบัสต้าอย่างที่แจ้งไปนะครับเป็นโรบัสต้า
ค่ะ
อ่าจะ top ด้านบนก็จะเป็นอเมริกาโน่น้ำตาลโตนดนะครับ
ค่ะ
นี่เลย
ค่ะ อันนี้เราได้มาแล้วนะคะ
ใช่
อ่าน้อง
เดี๋ยวเวลาการดื่มนะครับขออนุญาตแกะหลอดให้นะครับจากนั้นเราก็ ปักหลอดไปด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณพี่ก็เวลาดื่มก็ค่อยๆดูดแล้วค่อยๆเอาหลอดขึ้นมานะครับเราจะได้รับรู้รสชาติของน้ำตาลโตนดก่อนแล้วมาเจอกาแฟแต่ถ้ารสชาติโอเคแล้วก็เขย่าคนได้เลยนะครับ
อ๋อ โอเค
ส่วนผสมจะได้เข้ากัน ก็ยังไงก็ฝากร้านกาแฟเครือข่ายชุมชนคนเมืองกาญจน์ด้วยนะครับโดยที่
ได้เลยค่ะ
เราจะเน้นเรื่องของการนำวัตถุดิบชุมชนมา ยกระดับนะครับ เพื่อการกระจายรายได้สู่ชุมชน จากสมาคมการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับสวัสดีคร
ค่ะ ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเราลองกันเลยนะคะ
อ่า
อ่ะครูศักดิ์ลองดิ
ดูดลำบาก
อ่ะ ดูดแล้วค่อยๆดึงหลอดขึ้นมาค่ะ ค่อยๆดึงหลอดขึ้นมา
เดี๋ยวผมยกมา
นะมีสาธิตการการดื่มด้วยนะคะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ
จะหวานละมุนขึ้นมาค่อยๆหวานแล้วค่อยๆมีรสกับชาติกาแฟขึ้น
อ๋อค่ะ